เด็กหญิงคนหนึ่งถูกเก็บมาจากกองขยะโดยชายชรา ยี่สิบห้า ปีผ่านไปเธอกลับมาพร้อมความสำเร็จและเงินมหาศาล แต่เมื่อเธอก้าวเท้าเข้าไปในบ้านหลังเก่า สิ่งที่เธอเจอทำให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เบื้องหลังความสำเร็จนี้ซ่อนความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคุณค่าของชีวิตอีกครั้ง เด็กหญิงตัวเล็กๆนั่งตัวสั่นอยู่ข้างกองขยะในคืนฝนตกหนัก กลิ่นเหม็นเน่ากระคลุ้งอบอวลในอากาศ เธอสวมเสื้อขาดุ่งริ่งเปียกโชกไปทั้งตัว เสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นจากมุมมืดด้านหลัง ขาของเธอบาดเจ็บมีเลือดไหลซึมออกมาช้า หาหะ เธอกอดเข่าตัวเองแน่นพยายามไม่ร้องไห้ สายตาเธอมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง ไฟจากเสาไฟกระพริบกระพริบส่องสลัวลงมาบนกองขยะ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากระยะไกล ชายชราร่างผอมเดินเข้ามาในสายฝน เขาถือร่มเก่าๆข้างหนึ่งอีกข้างถือถุงผ้า ดวงตาเขาเต็มไปด้วยรอยย่นแต่แววตาอบอุ่น เขาค่อยๆย่อตัวลงตรงหน้าเธอ มือของเขายื่นขนมปังแห้งๆชิ้นหนึ่งให้ เธอจ้องมองเขาอย่างลังเล ท้องของเธอร้องเสียงดังจนเธอเองตกใจ เขาไม่พูดอะไรเพียงแค่พยักหน้าเบา หาหะ เธอรับขนมปังมากัดช้าๆน้ำตาเริ่มไหล ชายชราเอาเสื้อคลุมของตนคลุมให้เธอ จากนั้นเขาก็พาเธอกลับไปยังบ้านไม้เล็กๆหลังตลาด บ้านหลังนั้นเก่าโทรมหลังคารั่วน้ำฝนหยดใส่พื้นตลอดคืน ภายในมีเพียงเสื่อเก่าๆหมอนขาดๆและเตาถ่าน เธอนั่งอยู่ข้างเตามือถือแก้วน้ำอุ่น ชายชรานั่งเงียบๆมองเธอด้วยสายตาเอ็นดู วันคืนผ่านไปเด็กหญิงเติบโตขึ้นท่ามกลางความยากลำบาก เธอเรียนจากหนังสือเก่าๆที่เขาเก็บจากถังขยะ เขาสอนเธอให้อ่านเขียนและคิด ทุกวันเขาจะออกไปหาของเก่าเพื่อนำเงินมาซื้อข้าว เธอเริ่มช่วยเขาเก็บขยะตั้งแต่อายุแปดขวบ บางครั้งมือเธอบาดเจ็บจากเศษแก้ว บางวันก็ไม่มีอะไรตกถึงท้อง แต่เธอไม่เคยบ่นไม่เคยถอย คืนหนึ่งขณะเธอกำลังนั่งอ่านหนังสือใต้แสงเทียน เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างรุนแรง ชายแปลกหน้าสองคนในชุดดำบุกเข้ามาในบ้าน หนึ่งในนั้นชี้หน้าเธอพลางพูดชื่อของเธอ เธอสะดุ้งเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ ชายชราลุกขึ้นยืนบังเธอไว้ทันที แววตาเขาเปลี่ยนจากอ่อนโยนเป็นดุดัน มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่น้ำเสียงหนักแน่น ชายในชุดดำเปิดแฟ้มเอกสารยื่นให้ เป็นใบแจ้งหนี้และหมายศาลเก่าเก็บ ชื่อของเธอปรากฏอยู่ในนั้นตั้งแต่แรกเกิด และนั่นคือครั้งแรกที่เธอรู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองชื่อของพ่อแม่แท้จริงของเธอปรากฏบนเอกสารนั้น เธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอถูกทิ้งตั้งแต่เกิด ไม่ใช่แค่ถูกลืมแต่ถูกลบหายไปจากครอบครัวเดิมโดยสมบูรณ์ เธอจ้องมองเอกสารด้วยมือสั่นน้ำตารื้นขึ้นมาทันที ชายชรานิ่งเงียบไม่มีคำพูดใดหลุดจากปาก เขาเพียงแค่หันหลังกลับเดินไปนั่งลงที่มุมห้อง ดวงตาเขามองออกไปนอกหน้าต่างที่มีฝนโปรยลงมาอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความลับที่เก็บมานาน เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เขานั่งลงข้าง หาหะ ลุงรู้เรื่องนี้มาตลอดใช่ไหมเธอถามเสียงแผ่ว ชายชราพยักหน้าช้าๆสายตาไม่กล้าสบตาเธอ พวกเขาเขาทิ้งเธอไว้ข้างถังขยะหลังโรงพยาบาล หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะหยุด เสียงของฝนภายนอกดังกลบความคิดในหัว เธอหายใจลึกกลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้ไหล มือของเธอวางบนมือหยาบกร้านของชายชราเบา หาหะ ลุงไม่ได้ทิ้งฉันเธอพูดชัดถ้อยชัดคำลุงเป็นคนเดียวที่รับฉันไว้ที่รักฉันจริงๆชายชราหันมามองเธอน้ำตาไหลช้าๆลงบนร่องแก้มลึก มือของเขาบีบมือนั้นกลับแน่นขึ้น หลายปีต่อมาเธอกลายเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ ในวันเปิดตัวบริษัทใหม่ผู้คนมากมายมาร่วมงาน แสงแฟลชจากกล้องว่าไปทั่ว แต่เธอกลับมองหาเพียงชายชราร่างผอมคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังสุดของห้อง เขาสวมเสื้อเชิ้ตเก่าๆแต่สะอาด มือของเขายังคงสั่นเล็กน้อยขณะถือไม้เท้า เมื่อสายตาของทั้งสองสบกัน โลกทั้งใบก็เหมือนเงียบลงในชั่วขณะเดียวกัน เธอเดินฝ่าฝูงชนไปหาเขา ก้มลงคุกเข่าต่อหน้าเขาอย่างไม่ลังเล ทุกคนในห้องเงียบกริบมองภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในห้องจะคุกเข่าต่อชายแก่ข้างถนนคนหนึ่ง มือของเธอสั่นขณะยื่นกล่องเล็กๆสีดำให้เขา ชายชรารับมันมาเปิดกล่องอย่างช้า หาหะ ภายในคือกุญแจรถหรูคันใหม่กับโฉนดบ้านหลังงามที่ริมทะเล ดวงตาเขาสั่นระริกปากของเขาอ้าเล็กน้อยแต่พูดอะไรไม่ออก เธอยิ้มทั้งน้ำตาจ้องตาเขาแล้วพูดเพียงประโยคเดียว ถึงเวลาที่ลุงจะได้พักบ้างแล้วชายชรานิ่งงันเหมือนเวลาหยุดหมุนไปชั่วขณะ เสียงปรบมือดังขึ้นรอบห้องแต่เขาแทบไม่ได้ยิน หัวใจของเขาเต้นช้าแต่หนักแน่น มือของเขายังคงกุมกุญแจไว้แน่นราวกับกลัวจะหายไป เขาค่อยๆเงยหน้ามองเธออีกครั้ง ใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยเปื้อนโคลนข้างกองขยะ บัดนี้งดงามและเปล่งประกายราวดอกไม้แรกแย้ม แต่แววตาคู่นั้นยังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม ลุงไม่เคยขออะไรจากหนูเลยเขาพูดด้วยเสียงเบาราวกระซิบ เธอส่ายหน้าเบาๆน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่หนูเคยขอให้ลุงอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว วันนี้หนูแค่อยากตอบแทนคำสัญญานั้น เขาหันไปมองคนในห้องทุกสายตามองเขาด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพราะเงินทองหรือชื่อเสียง แต่เพราะความรักที่เขามอบให้เด็กคนหนึ่งโดยไม่มีเงื่อนไข เธอคือดอกไม้ที่เบ่งบานจากดินที่ไม่มีใครคิดว่าจะงอกงามได้ ภาพของทั้งสองคนถูกบันทึกไว้ในสื่อทุกช่อง แต่ไม่มีภาพไหนจะสื่อถึงความรู้สึกได้เท่ากับช่วงเวลานั้นจริง หาหะ ชายชรายืนขึ้นช้าๆหายใจเข้าลึก เขาจับมือเธอไว้แน่นแล้วก้าวไปข้างหน้าเคียงข้างเธอ เสียงเธอประกาศต่อไมโครโฟน วันนี้บริษัทของเราจะเปิดมูลนิธิเพื่อเด็กไร้บ้าน เพื่อให้พวกเขามีโอกาสแบบที่ฉันได้รับจากลุง ผู้คนลุกขึ้นยืนปรบมือดังก้องด้วยหัวใจที่สั่นไหว ขณะที่แสงไฟบนเวทีสาดส่อง เงาของชายชราและหญิงสาวทอดยาวเคียงข้างกัน ไม่ใช่เงาของผู้ให้กับผู้รับ แต่คือเงาของครอบครัวที่ผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน และเธอรู้ดีในใจว่า ไม่มีบ้านหลังใดอบอุ่นเท่าหัวใจของคนที่เคยเก็บเธอจากกองขยะนั้นเลย หลังจบงานในคืนนั้น พวกเขากลับไปยังบ้านหลังใหม่ที่เธอซื้อไว้ให้ บ้านริมทะเลเงียบสงบลมพัดเอื่อยพาเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ชายชราเดินช้าๆไปยืนริมระเบียงมองทะเลไกลสุดสายตา เธอเดินตามออกมายื่นผ้าห่มบางๆให้เขา ลุงหนาวหรือเปล่า เขาส่ายหัวยิ้มน้อย หาหะ ลมคืนนี้อบอุ่นกว่าทุกปีที่ผ่านมา เธอนั่งลงข้างๆเขาศีรษะพิงไหล่ที่เคยแบกภาระชีวิตไว้ทั้งหมด ตอนเด็กหนูกลัวความมืดมาก แต่ลุงไม่เคยปล่อยให้หนูเผชิญมันคนเดียว แม้จะไม่มีไฟไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลย เขาพยักหน้าเบาๆมองเธอด้วยแววตาอ่อนโยน เพราะลุงเห็นแสงในตัวหนูเสมอ เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หยดลงบนหลังมือเขา เงียบงันแต่เต็มไปด้วยความหมาย ค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างสงบ แต่ในหัวใจของเธอกลับวุ่นวายกว่าที่เคย ภาพของอดีตไหลย้อนกลับ ภาพของเธอที่เคยหิวเคยเจ็บเคยหวาดกลัว ภาพของเขาที่ไม่เคยปล่อยมือเธอแม้สักครั้งเดียว เขาคือร่มเงาเดียวในวันที่ฟ้ามืดมน คือเสียงปลอบโยนในวันที่โลกทั้งใบเงียบงัน และคือลมหายใจที่เธอใช้เป็นแรงผลักดันจนถึงวันนี้ รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านม่านผ้าม่านสีขาว เธอตื่นขึ้นมาเดินไปยังห้องของเขา เปิดประตูเบาๆเพื่อจะชวนเขาออกไปกินอาหารเช้า แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นในทันที ชายชรานอนนิ่งอยู่บนเตียง มือข้างหนึ่งยังคงถือภาพเก่าๆของเธอไว้แน่น บนใบหน้าของเขามีรอยยิ้มสงบราวกับเขาได้เห็นทุกอย่างที่ต้องการจะเห็นแล้วในชีวิตนี้เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เสียงนาฬิกาบนผนังดังก้องในความเงียบ เธอเรียกชื่อเขาเบา หาหะ ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอแตะมือเขาเบาๆมือที่เคยจับเธอไว้ในวันที่ไม่มีใคร มันเย็นเฉียบและนิ่งสนิท ดวงตาของเธอสั่นระริกน้ำตาเริ่มไหลช้า หาหะ เธอย่อตัวลงข้างเตียง จับมือเขาไว้แน่นเหมือนกลัวเขาจะหลุดลอย ลุงหนูยังไม่ได้บอกลุงเลยนะ เสียงเธอสั่นเหมือนหัวใจที่แตกร้าวในอก แสงแดดภายนอกส่องลอดหน้าต่างเข้ามา สาดแสงลงบนใบหน้าอันสงบของชายชรา เหมือนธรรมชาติกำลังมอบเกียรติสุดท้ายให้เขา ชายผู้ไม่เคยมีชื่อเสียงไม่เคยมีทรัพย์สิน แต่มีหัวใจที่ใหญ่เกินกว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ตลอดทั้งวันเธอไม่พูดอะไร เธอนั่งอยู่ข้างเขาเงียบงันเหมือนโลกหยุดหมุน ผู้คนมากมายหลั่งไหลมาที่บ้าน บางคนเคยได้รับอาหารจากเขาในวันหิว บางคนเคยได้รับรอยยิ้มจากเขาในวันที่ท้อแท้ ทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกัน เขาคือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเคยรู้จัก เธอเงยหน้าขึ้นจากความเศร้า และรู้ว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบที่ตรงนี้ เธอตัดสินใจจัดงานศพให้เขาอย่างสมเกียรติ ไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะเขาคือผู้สร้างชีวิตของเธอ และเธอจะเล่าเรื่องของเขาให้โลกทั้งใบได้รู้วันงานศพท้องฟ้าหม่นเหมือนกำลังเศร้าไปด้วย ผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ ไม่มีใครถูกเชิญอย่างเป็นทางการ แต่ทุกคนมาเพราะหัวใจ หญิงสาวในชุดดำยืนเงียบหน้ารูปถ่ายของชายชรา ภาพนั้นคือรอยยิ้มที่เธอจดจำได้ตั้งแต่วันแรก รอยยิ้มที่ไม่มีสิ่งใดมอบให้ นอกจากความรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข เสียงสวดดังเบาๆภายใต้หลังคาวัดเก่า กลิ่นธูปลอยอวบอวนผสมกับกลิ่นไม้หอมจากโลงศพ เธอยืนพูดหน้าผู้คน น้ำเสียงมั่นคงแต่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ชายคนนี้ไม่ใช่แค่คนเก็บของเก่า เขาคือครูคนพ่อคนสร้างชีวิตให้คนหนึ่งคน เขาเคยไม่มีแม้แต่บ้านแต่เขามอบหัวใจทั้งหมดให้ฉัน และฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือทำให้ทุกคนรู้จักเขา เสียงปรบมือไม่ดังนัก แต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกลึกซึ้ง หลายคนหลั่งน้ำตาทั้งที่ไม่เคยรู้จักชื่อเขาดี แต่กลับสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่จากเรื่องเล่าเพียงไม่กี่นาที หลังพิธีเธอเดินไปยังต้นไม้ใหญ่หลังวัด ใต้ร่มไม้ที่ชายชราเคยพาเธอมานั่งเล่นเมื่อตอนยังเด็ก เธอนั่งลงใช้มือขุดดินเบาๆแล้วหย่อนเมล็ดต้นไม้หนึ่งเมล็ดลงไป หนูจะปลูกมันไว้ตรงนี้ให้มันโตแทนลุง เธอลุกขึ้นมองท้องฟ้าสีเทา ลมหอบหนึ่งพัดผ่านหน้าเธอ อบอุ่นเหมือนสัมผัสของมือเขา เธอยิ้มทั้งน้ำตา เพราะถึงเขาจะจากไป แต่ทุกลมหายใจของเธอ ยังคงมีเขาอยู่เสมอหลังจากวันนั้นชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เธอไม่ได้ใช้เวลาไปกับงานธุรกิจมากเท่าเดิม เธอเดินทางไปยังชุมชนต่างๆที่เคยถูกลืม เข้าไปพูดคุยกับเด็กเร่ร่อนเด็กกำพร้าเด็กที่ไม่มีใคร เธอมองเห็นตัวเองในแววตาพวกเขา แววตาที่เคยถามว่าเรายังมีค่าบ้างไหม เธอไม่พูดมากแต่เธอลงมือทำ อาหารอ้อมกอดและหนังสือเล่มแรกมาถึงมือพวกเขาโดยไม่มีเงื่อนไข วันหนึ่งเธอกลับไปยังซอยแคบๆที่มีบ้านไม้หลังเก่า ที่นั่นบ้านหลังแรกที่เธอเคยอยู่กับเขา แม้มันจะผุพังบางส่วนแทบไม่เหลือรูปทรงเดิม แต่ความรู้สึกเมื่อก้าวเข้าไปยังคงชัดเจน เธอเดินเข้าไปแตะเสาไม้เก่า หาหะ กลิ่นไม้ผุผสมกับฝุ่นยังเหมือนเดิม เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก แล้วพูดกับตัวเองว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เธอตัดสินใจบูรณะบ้านหลังนั้น ไม่ให้มันกลายเป็นเพียงความทรงจำ แต่ให้มันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เหล็ก หาหะ เพื่อบอกเล่าเรื่องของชายชราธรรมดาที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าฮีโร่ใด หาหะ มีเด็กหลายคนเริ่มมาเยี่ยมชม พวกเขานั่งฟังเรื่องราวของชายแก่ที่เคยเก็บเด็กหญิงจากกองขยะ บางคนหัวเราะบางคนร้องไห้ และหลายคนลุกขึ้นพร้อมแรงบันดาลใจในดวงตา ในห้องหนึ่งของบ้านเธอแขวนภาพของเขาไว้ ล้อมด้วยของใช้เก่าๆที่เขาเคยมี ถุงผ้าใบหนังสือเก่าขวดน้ำพลาสติกที่ยังเก็บไว้ ทั้งหมดนี้กลายเป็นของล้ำค่า และทุกครั้งที่มีใครถามว่า ผู้ชายคนนี้เป็นใคร เธอจะตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เขาคือคนที่ให้ชีวิตกับฉันทั้งที่ไม่มีอะไรจะให้เลย เด็กหลายคนที่เคยมาเยือน กลับมาครั้งแล้วครั้งเล่า บางคนเริ่มช่วยเธอทำความสะอาดบ้าน บางคนนำดอกไม้ป่ามาวางหน้ารูปถ่ายของชายชรา เสียงหัวเราะเริ่มกลับมาในบ้านไม้หลังเก่า เสียงเด็กๆวิ่งเล่นวิ่งไล่กันตรงลานหน้าบ้าน เธอยืนมองภาพนั้นจากระเบียง ในใจรู้สึกเหมือนเขายังอยู่ตรงนี้เฝ้ามองทุกย่างก้าวของเธอ วันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่เงียบๆข้างเสาไม้ เขากอดเข่าตัวเองมองพื้นไม่พูดจา เธอเดินเข้าไปนั่งข้างๆไม่พูดอะไร เพียงยื่นขนมปังแห้งๆชิ้นหนึ่งให้ เขาเงยหน้ามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เธอพยักหน้าเบา หาหะ เขารับขนมปังมาอย่างเงียบ หาหะ แล้วพูดว่าผมหิวมากแต่ไม่มีใครให้ผมอยู่ด้วย หัวใจของเธอสั่นสะเทือนทันที เพราะมันเหมือนกับเธอในวันนั้นไม่มีผิด เธอยื่นมือออกไปกุมมือเขาไว้แน่น แล้วพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ งั้นเธออยู่กับพี่นะ ที่เคยอยู่คนเดียวมาก่อนที่รู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน เขานิ่งไปสักพักก่อนจะพยักหน้าช้า หาหะ น้ำตาเริ่มไหลแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่ไม่เดียวดายอีกต่อไป จากวันนั้นเด็กชายคนนั้นก็กลายมาเป็นครอบครัวใหม่ของเธอ และในทุกค่ำคืนก่อนเขาจะหลับ เธอจะเล่าเรื่องของชายชราที่เก็บเด็กหญิงจากกองขยะ เพื่อให้เขารู้ว่าแม้จะมาจากที่ต่ำที่สุดในโลก แต่ความรักสามารถพาเราขึ้นไปได้ไกลยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดคืนหนึ่งขณะที่สายลมพัดเอื่อยเข้ามาทางหน้าต่าง เด็กชายคนนั้นนอนหนุนตักเธอเงียบ หาหะ เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แล้วถามเสียงเบา ลุงคนนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วครับ เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก ก่อนจะชี้ขึ้นไปบนฟ้า ลุงคงอยู่บนนั้นเฝ้ามองเราจากที่สูง ลุงไม่เคยจากไปจริงๆหรอก เด็กชายพยักหน้าเบา หาหะ ก่อนจะหลับตาลงอย่างสงบ ในมือของเขายังกำสร้อยเส้นหนึ่งแน่น เป็นของที่เธอเคยให้เป็นของที่ชายชราเคยสวม เวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า เด็กชายเติบโตขึ้นท่ามกลางความรักที่ไม่เคยขาด เขาเริ่มช่วยดูแลบ้านหลังนั้น เริ่มเล่าเรื่องแทนเธอในวันที่เธอไม่อยู่ เขาจำคำสอนของเธอทุกคำ และเธอก็จำคำสอนของชายชราในทุกลมหายใจ พวกเขาร่วมกันดูแลบ้านหลังนั้น ให้มันกลายเป็นสถานที่ที่อบอุ่นที่สุดสำหรับเด็กทุกคน วันหนึ่งเด็กหญิงตัวเล็กอีกคนเดินเข้ามาในบ้าน ตัวสั่นเปียกฝนดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เขาเดินเข้าไปย่อตัวลงตรงหน้าเธอ ยื่นขนมปังแห้งๆชิ้นหนึ่งให้พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เด็กหญิงรับมันมาอย่างลังเล เขาพูดเบาๆชัดเจนด้วยน้ำเสียงมั่นคง ไม่ต้องกลัวนะที่นี่เธอจะไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป และในแววตาของเขามีเงาสะท้อนของชายชราคนนั้นอย่างชัดเจนสายฝนยังคงตกเบาๆเหมือนคืนที่เธอเคยถูกเก็บขึ้นมาจากกองขยะ บ้านไม้หลังเดิมหลังนั้นยังคงยืนอยู่แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปี แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือรอยยิ้มของเด็กๆที่เต็มลานบ้าน และหัวใจของผู้คนที่กลับมามีแสงอีกครั้ง หญิงสาวในวันวานตอนนี้ผมหงอกขาวประปราย เธอนั่งมองเด็กชายที่เคยเป็นเด็กเร่ร่อน ตอนนี้เขากลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีหัวใจอ่อนโยน เธอยิ้มอย่างภาคภูมิใจราวกับได้เห็นชีวิตเวียนกลับมาอย่างสมบูรณ์ เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งขึ้นมา เป็นเล่มที่ชายชราเคยเขียนไว้ทีละหน้า บันทึกเล่าถึงวันแรกที่เขาเจอเธอ เล่าถึงความหิวความกลัวและความหวัง เธออ่านมันออกเสียงให้เด็กๆ ฟัง เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคงในทุกถ้อยคำ เด็กๆล้อมวงนั่งฟังเงียบๆราวกับกำลังฟังนิทานก่อนนอน แต่สำหรับเธอมันคือชีวิตจริง บางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นคุณค่า แต่ความรักจะเปลี่ยนเศษขยะให้กลายเป็นทองคำได้ เด็กหญิงคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นถามเสียงเบา คุณลุงที่หนูฟังอยู่เขาเป็นฮีโร่ใช่ไหมคะ เธอยิ้มน้ำตาคลอดวงตาเปล่งประกาย ไม่ใช่แค่ฮีโร่เขาคือปาฏิหาริย์ที่เดินได้ แสงแดดอุ่นๆสาดส่องลงบนระเบียงบ้าน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องทั่วบริเวณ บ้านหลังนั้นไม่เคยเงียบเหงาอีกต่อไป เพราะหัวใจของชายชราคนนั้น ยังคงเต้นอยู่ในทุกมุมของที่นี่ตลอดไปเย็นวันนั้นขณะที่ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มอ่อน เธอเดินไปยังมุมหนึ่งของบ้านที่มีต้นไม้สูงต้นหนึ่งยืนตระหง่าน ต้นไม้ที่เธอเคยปลูกไว้ในวันที่เขาจากไป ตอนนี้มันโตเต็มที่กิ่งก้านแผ่ร่มเงาครอบคลุมพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ เธอยกมือแตะลำต้นเบา หาหะ เปลือกไม้หยาบแต่แข็งแรงให้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนมือเขาในวันเก่า ใต้ต้นไม้นั้นมีแผ่นหินเล็กๆสลักข้อความเรียบง่าย แด่ชายผู้เปลี่ยนชีวิตหนึ่งด้วยหัวใจเพียงดวงเดียว เธอนั่งลงเงียบๆบนม้านั่งไม้เก่า ลมเย็นพัดผ่านเสียงใบไม้ไหวเบาๆเหมือนเสียงกระซิบ ในความเงียบนั้นเธอหลับตา และได้ยินเสียงของเขาอีกครั้ง เสียงที่เคยบอกให้เธอกล้า เสียงที่เคยปลอบในคืนที่มืดมน เสียงที่เคยสอนว่าความรักไม่ได้ต้องการเงื่อนไข เพียงแค่ให้โดยไม่หวังอะไรกลับคืน เมื่อเธอลืมตาขึ้น เด็กชายที่เติบโตขึ้นมาในบ้านหลังเดียวกันเดินเข้ามาหาเธอ เขาถือถุงผ้าใบเก่าที่เธอจำได้ทันทีว่าเคยเป็นของเขา ภายในเต็มไปด้วยสมุดดินสอและของเล่นเล็กๆสำหรับเด็ก หาหะ พี่ครับวันนี้มีเด็กใหม่เข้ามาอีกคน เขาไม่พูดเลยไม่ยอมสบตาใครเลยด้วย เธอพยักหน้าลุกขึ้นยืนช้า หาหะ สายตาหันกลับไปมองต้นไม้ใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายในเย็นนั้น งั้นก็ถึงเวลาของเราที่จะเป็นลุงให้เขา เธอพูดพร้อมรอยยิ้ม และก้าวเดินกลับเข้าสู่บ้านที่ไม่เคยหยุดต้อนรับใคร บ้านที่เกิดจากเศษเสี้ยวหนึ่งของความรักแท้ ซึ่งยังคงเบ่งบานไม่รู้จบ พวกเขาเดินเคียงกันกลับเข้าสู่บ้านไม้ เสียงรองเท้าเบาๆกระทบพื้นไม้เก่าดังเป็นจังหวะอ่อนโยน แสงแดดยามเย็นลอดผ่านหน้าต่างกระจกเก่า หาหะ ตกกระทบฝุ่นในอากาศเป็นประกายเหมือนละอองทอง เด็กชายใหม่คนนั้นนั่งซุกตัวอยู่มุมห้อง เสื้อผ้าเปียกชื้นผมยุ่งเหยิงดวงตาเต็มไปด้วยความระแวง ไม่มีคำพูดไม่มีการสบตา มีเพียงความเงียบที่หนาทึบเหมือนกำแพง หญิงสาวนั่งลงตรงหน้าช้า หาหะ เธอวางขนมปังไว้ข้างๆเด็กชาย ไม่บังคับไม่เร่งไม่ถาม เธอเพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้นพร้อมกับรอยยิ้ม เธอรู้ว่าบางครั้งความเจ็บปวดไม่ต้องการคำปลอบ มันแค่ต้องการใครสักคน ใครสักคนที่ไม่หันหลังเดินหนี ใครสักคนที่อยู่ตรงนั้นจริง หาหะ เด็กชายเหลือบตามามองเธอ นานอยู่ก่อนจะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ขนมปัง มือเล็กๆเอื้อมไปหยิบอย่างลังเล กัดคำเล็กๆอย่างช้าๆแต่เงียบงัน เธอยังคงยิ้มไม่พูดอะไร หัวใจของเธออบอุ่นเหมือนได้ย้อนเวลากลับไป กลับไปเป็นเด็กหญิงข้างกองขยะ ที่ครั้งหนึ่งก็เคยได้รับคำตอบแบบนี้จากชายชรา และในขณะนั้นเองเธอก็รู้ ว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงผู้รอดชีวิต แต่เธอคือสะพาน สะพานที่เชื่อมอดีตอันเจ็บปวด ให้กลายเป็นอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังสำหรับใครอีกหลายคน บ้านหลังนี้จึงไม่ใช่แค่สถานที่อีกต่อไป แต่มันคือความทรงจำความรักและปาฏิหาริย์ที่ถูกส่งต่อ จากหัวใจหนึ่งสู่หัวใจถัดไป ไม่มีวันสิ้นสุดยามค่ำคืนมาเยือนอีกครั้ง บ้านไม้สว่างไสวด้วยแสงเทียนและไฟดวงเล็ก หาหะ เด็กๆหลายคนมานั่งล้อมวงกันกลางบ้าน เสียงหัวเราะค่อยๆกลับมาทีละนิด เหมือนบ้านทั้งหลังหายใจเป็นของตัวเองอีกครั้ง หญิงสาวมองดูเด็กๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ในมือของเธอคือสมุดบันทึกอีกเล่ม เล่มใหม่ที่เธอเริ่มเขียนด้วยลายมือตัวเอง เธอเขียนมันไว้เพื่อให้วันหนึ่งเด็กคนหนึ่งจะเปิดอ่าน เสียงฝนเริ่มโปรยลงเบาๆจากหลังคาเก่า บางคนวิ่งไปเอาถังไปรองบางคนหัวเราะที่ฝนสาดเข้ามา แต่ไม่มีใครรู้สึกหนาวหรือเหงา เพราะภายในบ้านเต็มไปด้วยไออุ่นของคนที่รักกัน เด็กชายที่เคยเงียบซึมเริ่มยิ้มเล็กๆให้กับเพื่อนข้าง หาหะ เขาเล่าเรื่องของตัวเองทีละคำ ไม่มีใครหัวเราะไม่มีใครตัดสิน มีแต่เสียงตอบรับที่อบอุ่นจากทุกคนในห้อง หญิงสาวยิ้มให้เขา เธอรู้ดีว่าเด็กคนนี้กำลังเริ่มต้นใหม่ เหมือนที่เธอเคยทำ เหมือนที่ใครบางคนเคยให้โอกาสเธอ ก่อนเข้านอนเธอเดินไปหยุดที่หน้ารูปถ่ายชายชรา เธอยกมือไหว้เบาๆดวงตาสั่นไหว วันนี้พวกเราดูแลกันได้ดีเลยนะลุง เด็กใหม่เริ่มยิ้มแล้ว สายลมเบาๆพัดผ่านจากหน้าต่าง ผ้าม่านเคลื่อนไหวช้าๆราวกับใครบางคนกำลังฟัง เธอหลับตายืนอยู่อย่างนั้นชั่วครู่ ก่อนจะเดินกลับไปยังห้องนอนด้วยหัวใจที่สงบ ในคืนนั้นดวงดาวบนฟ้าสว่างเป็นพิเศษ ราวกับโลกทั้งใบกำลังเฝ้ามองบ้านหลังเล็กๆ นี้ บ้านที่ไม่เคยหรูหรา แต่เปี่ยมไปด้วยแสงจากหัวใจที่ให้โดยไม่มีวันหมดรุ่งเช้าแสงแดดแรกของวันส่องลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้ ไล่ใบหน้าของเด็กๆที่ยังหลับอยู่ใต้ผ้าห่มเก่า อากาศสดชื่นกลิ่นหญ้าเปียกฝนยังลอยคลุ้งอยู่ในลมหายใจ เสียงนกร้องจางๆทำให้บ้านทั้งหลังมีชีวิตอีกครั้ง หญิงสาวลุกขึ้นก่อนใครเสมอ เธอต้มน้ำใส่หม้อข้าวเตรียมอาหารเช้าอย่างเงียบ หาหะ มือของเธอเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว เหมือนทุกการกระทำเต็มไปด้วยความรักซึ่งไม่ต้องใช้คำพูด ขณะคนอื่นยังหลับเธอเดินไปที่มุมหลังบ้าน ที่นั่นมีแปลงผักเล็กๆที่เด็กๆช่วยกันปลูก เธอรดน้ำเบาๆกลิ่นดินเปียกปลุกความทรงจำอีกครั้ง ความทรงจำในวันที่ไม่มีแม้กระทั่งอาหารเช้า เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีฟ้าใส แสงแดดอ่อนๆทำให้เธอยิ้ม เธอรู้ว่าโลกใบนี้ยังโหดร้ายกับใครอีกหลายคน แต่ในมุมเล็กๆนี้เธอจะสร้างที่พักพิงให้พวกเขา เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลัง เด็กชายคนเดิมเดินเข้ามาพร้อมถือแก้วน้ำในมือ เขายื่นให้เธออย่างเขินอาย พี่เหนื่อยไหมครับ เธอรับแก้วน้ำไว้ยิ้มกว้าง เหนื่อยนิดหน่อยแต่มีเธอช่วยก็หายแล้ว คำตอบนั้นทำให้เขายิ้มเขิน เป็นรอยยิ้มที่เธอจำได้ดีรอยยิ้มของคนที่เริ่มเชื่อในตัวเอง เธอวางมือบนหัวเขาเบา หาหะ แล้วพากันเดินกลับเข้าไปในบ้าน เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นจากห้องนอน อีกวันหนึ่งเริ่มต้นแล้ว และทุกวันที่เธอยังมีลมหายใจ เธอจะไม่หยุดส่งต่อแสงสว่าง แสงที่เธอเคยได้รับจากชายชราผู้นั้น ผู้เก็บเธอจากกองขยะและมอบโลกทั้งใบให้เธอใหม่อีกครั้งเย็นวันนั้นเด็กๆพากันออกมานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ใบไม้ไหวตามแรงลมเสียงจากจันร้องระงมคล้ายบทเพลงบรรเลง หญิงสาวนั่งท่ามกลางพวกเขาพร้อมกล่องไม้เก่าในมือ ภายในคือรูปถ่ายเก่าๆที่เก็บไว้ตลอดหลายปี เธอหยิบรูปใบหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพเธอกับชายชราในวันที่ยังอยู่ข้างกองขยะ เด็กๆมองด้วยความสงสัย เธอยิ้มแล้วเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเอง เธอเล่าว่าเคยไม่มีอะไรเลย เคยหนาวเคยหิวเคยรู้สึกไร้ค่า แต่มีชายคนหนึ่งยื่นมือเข้ามา ไม่ใช่เพราะเธอพิเศษแต่เพราะเขาเชื่อว่า ทุกคนสมควรได้รับโอกาส เด็กๆเงียบฟัง ไม่มีเสียงพูดมีเพียงความรู้สึกที่อัดแน่นในหัวใจ เธอมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันสาดส่องผ่านใบไม้ เธอวางรูปไว้ตรงหน้าตักแล้วพูดด้วยเสียงแน่วแน่ วันนี้พี่ส่งต่อโอกาสนั้นให้กับพวกเธอแล้ว วันหนึ่งเมื่อพวกเธอเติบโตขึ้น ขอให้จำไว้ว่าเราไม่จำเป็นต้องรวย ไม่ต้องเก่งไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่เรายังมีหัวใจที่อยากแบ่งปัน เด็กคนหนึ่งเดินมากอดเธอแน่น จากนั้นทีละคนจนเธอถูกโอบล้อมด้วยความรักที่เธอเคยตามหา และในขณะนั้นเอง ที่เธอรู้ว่าวงจรของความเมตตา ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของใครอีกหลายคน ที่กำลังจะลุกขึ้นจากกองขยะของชีวิต แล้วเดินออกไปสู่โลกกว้าง พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง